สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุวิชาดีสมสกุล ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรของงานวันคล้ายวันเกิดของนายจีรายุ ขอเชิญ เอ่อ เจ้าของงานวันเกิดนายจีรายุเลยค่ะ มีอะไรจะบอกกับ เอ่อ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านไหมคะ
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่าน ผมขอขอบคุณจากใจจริง ที่ท่านได้มาร่วมงานในวันคล้ายวันเกิดของผมในวันนี้ งานวันนี้จะไม่สำเร็จมิได้ถ้าไม่ได้ร่วมถ้าไม่ได้ จากแรงกายแรงใจจากมิตรสหายและครอบครัว ถ้าหากงานในวันนี้มีข้อผิดพลาดในประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ผมซาบซึ้งมากที่ทุกท่านได้มาร่วมงานในวันคล้ายวันเกิดของผมในวันนี้นะครับ ทุกคนนั้นมาไกลบ้าง สั้นบ้างก็มีบ้าง ก็คำอวยพรต่างๆที่ทุกท่านได้มาอวยพรให้ผมในวันนี้ ก็ขอให้ประสบผล กับครอบครัวของท่านเช่นกันครับ
และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญนายยานวรุต เป็นผู้ มอบคำอวยพรให้กับเจ้าของวันเกิดในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ เอ่อ เรียน เรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักและทุกท่านนะครับ เอ่อผมได้เป็นข้าพเจ้าเป็นตัวแทนการกล่าวคำอวยพร ของคุณในวันเกิดของคุณจิรายุนะครับ ซึ่ง ผมกับคุณจิรายุนี่ก็มีความสนิทสนมเป็นกันเป็นเวลานานครับ ซึ่งเขาเป็นบุคคลเป็นที่รักครับของทุกคน เขาได้สร้างคุณงามความดีเป็นไว้ที่ประจักษ์ของทุกคนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าความดีของเขาในวันนี้คงพูดไม่หมดหรอกครับ ก็ไม่พูดดีกว่าครับ ทุกคนคงเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วก็ ขอให้ทุกคนยืนขึ้นครับ แล้วก็ แล้วก็ชูแก้วครับชูชูทุกคนครับ แล้วก็ร่วมกันอวยพรให้คุณจิรายุครับมีความสุขความเจริญทั้งในหน้าที่การงานแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งครอบครัวและแก่ตัวของคุณจิรายุเองด้วยครับ ครับชัยโยครับชัยโยครับ แล้วก็ขอให้คุณจิรายุมีความสุขครับพูดทุกคนครับ ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้งานงานใบเหนี่ยนะครับผมผมนายชัชวาลทับทิมได้ เป็นตัวแทนของปีสอง ได้มาเป็นได้รับตัวแทนเป็นพิธีกร กล่าว คำยินดีกับพี่บัณฑิต ในปีนี้นะครับผมขอเชิญพี่บัณฑิต นางสาวปริษาจินดาเพชรขึ้นมาบนเวทีด้วยครับผม เป็นไงครับพี่บัณฑิตมีออร่าไหมครับผม ครับผม ลำดับต่อไปก็จะเชิญขอเชิญ นางสาวสมฤทัยเอมเอี่ยม เป็นตัวแทนปีสองนะครับ มากล่าวแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ดิฉันชื่อนางสาวสมฤทัยเอมเอี่ยม เป็นตัวแทนของ ปีสองทุกคนจะมากล่าวขอบคุณพี่บัณฑิตนะคะ ขอขอบคุณ พี่บัณฑิต <coughs> ขอให้พี่บัณฑิต จบไปมีงานทำที่ดี ก็เรียนจบแล้วต้องมีงานทำ โอเคค่ะ ค่ะ เอาใหม่ เนื่องในวันนี้เป็นงานบายเหนียนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกท่าน วันนี้จบไปแล้วขอให้มีงาน ยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคนและยินดีกับพ่อแม่ของพี่บัณฑิตด้วยที่ ลูกได้ จบ จะตอบอะไรดี พ่อแม่ ได้จบไป มีงานทำที่ดีมีงานรอรับ ขอให้ มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เอ่อพี่บัณฑิตครับผมมีอะไรกล่าวกับน้องๆทุกคนนะครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากที่ทุกท่านได้มาร่วมงานวันจบพิธีการศึกษาของดิฉัน ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่ ส่งเสียดิฉันเรียนจนจบการศึกษาถึงทุกวันนี้ ก็หากงานวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเพื่อเป็นเกียรติกับพี่บัณฑิตครับขอทุกคนยืนขึ้นครับผม แล้วก็ชูแก้วไวน์ในมือขึ้นมาครับมือขวาครับผม ครับผม พร้อมกันสามทีครับชัยโยครับผมเอารับหนึ่งสองสามใช่ ใช่ ใช่ เอ้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันอริสราสุขสมัย ในนามตัวแทนเจ้าภาพ ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมงคลสมรส ของคุณจิรกิจ จันทวีหรือคุณกิต และคุณฝันใจศรีจิตแจ่มหรือคุณฝันค่ะ ทุกท่านคงอยากจะรู้จักตัวจริงของคนคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้แล้วใช่ไหมคะ ดิฉัน ดิฉันใคร่ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะให้คู่บ่าวสาวช่วยกล่าวอะไรเกี่ยวกับวันนี้หน่อยนะคะ
กราบเรียน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะครับที่เคารพรัก แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นใดไม่ได้ต้องพูดถึงคุณพ่อกับคุณแม่ก่อนนะครับ ที่แบบเลี้ยงดูผมมา จนถึงวันนี้ขอขอบคุณท่านทั้งสองครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวครับ ที่เลี้ยงเจ้าสาวมาได้สวยขนาดนี้ ขอ ขอบคุณมากนะครับ ขอกล่าวถึงเจ้าสาวครับ เอ่อผมพบเขาที่วัดครับ ตอนนั้นเจ้าสาวเอา ข้าวไปทำบุญที่วัด ตอนนั้นผมบวชอยู่ เมื่อ ได้เจอเจ้าสาวตอนนั้นผมเกือบได้ไปเรียนแปดแล้ว เจอเจ้าสาวก็เลยต้องสึกมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อยากจะบอกเจ้าสาวว่า อยู่กับเราไม่อดตายถ้าเธอทำงานเราจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกเอง ก่อนอื่นใดไม่ได้ครับครั้งนี้ตื้นตันใจมากจริงๆ ขอขอบคุณ ญาติพี่น้องโกโหติกา ทั้งแขกราชแขกหลวง ครับ ขอบคุณเพื่อนภาควิชาสัตวบาลครับที่ จบจบไปแล้วไม่ได้เจอเพราะผมบวชตั้งแต่จบแล้วแล้ววันนี้ได้มาเจอขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆของ น้องฝันนะครับจากคณะประมง ที่มาร่วมงาน ก็ อย่าลืมใส่ซองนะครับได้ ก็ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณอาจารย์กาญจนาด้วยครับ ตื้นตันใจมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านและเพื่อนๆทุกคน และคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันที่ได้จัดทำงานในพิธี ที่ได้จัดที่ได้จัดเตรียมงานในพิธีมงคลสมรสของดิฉันให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าเจ้า ไหมอ่ะ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้เรามีวันนี้ขึ้นมาได้ซึ่งเป็นงานสมเป็นงานสำคัญที่สุดในชีวิตของดิฉันดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มและประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่มีงานมงคลสมรสในวันนี้ขึ้นมา และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ เจ้าบ่าวของดิฉันค่ะถ้า ถ้าไม่มีเจ้าบ่าวของดิฉันในวันนี้งานมงคลสมรสก็จะไม่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคู่บ่าวสาวนะคะ ในลำดับต่อไปขอเรียนให้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีคุณกันติพงศ์ให้เกียรติขึ้นมากล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวด้วยค่ะขอเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับกับผมคือพลเอกกันตพงศ์บูชากรครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันโอกาสที่สำคัญนะครับสำหรับหลานๆของผมนะครับทั้งสองคนนะครับ ผมมีความยินดีนะครับแล้วก็มีความสุขอย่างมากนะครับที่ได้ มาเป็นแขกพิเศษในวันนี้นะครับ ครับผมจึงอยากจะอวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความ ใช้ชีวิตคู่อย่าง ใช้ชีวิตคู่อย่างรักกันนะครับแล้วก็อย่าทะเลาะกันมาก แล้วก็ มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ วันนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับก็ผมขอ นิมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระ ในสากลโลกนะครับ ขอให้ พูดผีปีศาจนะครับ ปกป้องไอ้ปกป้องรักษานะครับลูกหลานของผมนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ในนามเจ้าภาพและคู่บ่าวสาว ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านประธาน ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณวันนี้ด้วยค่ะ ดิฉัน ดิฉันขอจบช่วงพิธีการเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ทั้งคู่ได้มา พบรักกันในวันนี้ ผมก็ รู้สึกยินดีกับทั้งคู่ ทั้งคู่เนี่ย ผมก็ คอยเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยได้พบรักกันเป็น คนแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกันนะครับ ทั้งคู่ก็ได้ติดต่อคุยกัน จนสนิทสนมขึ้น พอผมก็มี คำคำหนึ่งที่อยากจะให้ทั้งคู่ได้ใช้ในช่วง ที่แต่งงานกันไปแล้วก็คือให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นแก้วที่ มีน้ำไม่เต็มแก้ว อย่าเป็นแก้วที่เต็ม จนล้น ให้ทั้งคู่เนี่ย ให้ความรู้แก่กัน คอยช่วยเหลือซึ่งกัน คอยเทน้ำให้แก่กัน ผมก็ มาถึงเวลาสมควรแล้ว ผมก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบันดาลพรให้คู่บ่าวสาวในวันนี้ ได้รักกันตลอด นานๆ ขอบคุณครับ
ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ กล่าวอะไรกับ ทุกๆคนหน่อยค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันก็ ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่ทำให้เรามีวันนี้ขึ้นมา แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่สำคัญแล้วก็น่าจดจำค่ะ ต้อง ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันมงคลสมรสของผมในวันนี้ กับผมมีความสุข และก็ ตื้นตันใจ ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาร่วมในงานวันมงคลสมรสของผมในวันนี้ ก่อนอื่นกับผมต้องขอขอบคุณพ่อและแม่ ของผมและเจ้าสาว ที่ได้เลี้ยงดูพวกเรามา จนเติบใหญ่ และสามารถสร้างฐานะได้จนมีวันนี้ และ ทุกๆท่าน ที่มีส่วนร่วมในงาน ในการจัดงานในวันนี้จนประสบความสำเร็จได้ ก็ผมขอให้คำอวยพรที่ทุกๆท่านได้อวยพรให้ผมและเจ้าสาวในวันนี้ ได้ตอบสนองกลับคืน ทุกๆท่าน มากกว่าที่อวยพรให้ผมร้อยเท่าพันทวีครับผมครับ
ขอขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ร่วมแสดงความยินดีให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ ขอลุกขึ้นค่ะ ถือแก้วน้ำขึ้นมาด้วยนะคะ อ่า กล่าว ขอให้ทุกท่านนะคะ กล่าวแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ คำว่ารักกันนะสาม สามครั้งนะคะ หนึ่งสองสามรักกันนะ รักกันนะ รักกันนะ ขอบคุณค่ะเชิญนั่งค่ะ